รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย 6-12 ปี ขบวนการเด็กดี ตอนผ่านไปให้ได้นะ
ฉันจัดการเองถุงมือจอมพลัง
ว้าย
อย่า
เดี๋ยวฉันจะรีบลงไปเก็บให้เดี๋ยวนี้แหละ
หยุดเลยนะวูฟน้ำไหลแรงแบบนี้นายว่ายไหวซะที่ไหนเล่า
แล้วนายจะทำยังไง
ฉันจัดการเองใบบัวมาช่วยหน่อย เอาละได้แล้วเห็นไหมไม่เห็นต้องรีบร้อนแบบที่นายทำเลย
เอาละฉันจะรีบไปช่วยเดี๋ยวนี้ละ
วูฟนายเลิกใจร้อนและวางแผนดีๆกันก่อนได้ไหมอะ
โอ้ยพวกนายเลิกทะเลาะกันสักทีได้ไหม
ถึงทั้งสามคนเจ้าปฏิบัติการได้ผลลัพธ์ออกมาดีแต่ก็ยังมีเรื่องกระทบกระทั่งกันอยู่เรื่อยๆเลย
อะไรนะครับดร.
อะไรนะครับด็อกเตอร์ฮูก
ฮูก
ก็อย่างที่บอกไปครูจะให้พวกเธอไปออกค่ายกันบนภูเขากัน3 คนนะ
ทำไมด็อกเตอร์ฮูกถึงให้พวกเราไปออกค่ายกัน3 คนล่ะคะ
ครูเห็นว่าพวกเธอก็ทำงานด้วยกันมานานแล้วแต่ก็ยังมีการกระทบกระทั่งกันอยู่ก็เลยอยากให้พวกเธอไปพักผ่อนแล้วก็กระชับความสัมพันธ์กันยังไงล่ะ เอาละแล้วพวกเธอก็จะออกค่ายบนภูเขากันนะแล้วเดี๋ยวอีก3 วันเจอกันที่ตีนเขานะทุกคน
แบบนี้จะเรียกว่ามาพักผ่อนได้ไหมเนี่ย
แล้วก็ครูขอเก็บเอาอุปกรณ์กับสมาร์ทวอชของพวกเธอไปก่อนนะ
เอาล่ะ ได้เวลากลับกันแล้ว ไปหาด็อกเตอร์ฮูกที่ตีนเขากันเถอะ
โอ
โอ้
เอ๊ะ มีหินถล่มขวางทางด้วยเหรอเนี่ย ไม่เห็นรู้ตัวเลย
แค่นี้เอง ฉันข้ามได้สบายๆอยู่แล้ว
วูฟนี่นายใจร้อนอีกแล้วนะเกือบพลาดแล้วไหมล่ะ
โทษที ไม่คิดว่ามันจะลื่นแบบนี้นี่นะ
ก่อนอื่นเรามาดูสถานการณ์ตอนนี้กันก่อนดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้มีหินถล่มขวางทางลงเขาอยู่ถ้าคิดง่ายๆมีอยู่2วิธีในสถานการณ์แบบนี้หาทางข้ามไปหรือไม่ก็อ้อมไปด้วยการหาทางเดินในป่าแทน
แต่เราจะเข้าไปในป่าไม่น่าไหวนะ จะหลงป่ากันแทนมากกว่า
แถมถ้าเป็นฉันน่ะยังพอว่าแต่เรี่ยวแรงนายสองคนน่ะไม่ไหวหรอก
ถ้างั้นเราก็ต้องหาทางข้ามหินถล่มกันไปอย่างปลอดภัย ฉันขอลองคิดวิธีก่อนนะ เอาแบบนี้ยังดีที่เรายังมีเชือกอยู่ถ้าเราใช้เชือกพาดระหว่างสองฝั่งแล้วใช้ไต่ข้ามไปก็จะข้ามไปได้อย่างปลอดภัย
แล้วเราจะพาดเชือกไปฝั่งตรงข้ามได้ยังไงในเมื่อเราข้ามหินถล่มไปไม่ได้
ก็ต้องพึ่งนายไงล่ะวูฟก่อนอื่นใบบัวเธอช่วยลองสังเกตดูหน่อยว่าฝั่งตรงข้ามมีกิ่งไม้ไหนที่แข็งแรงพอไหมแล้ววูฟนายก็ใช้ทักษะกีฬาของนายเหวี่ยงเชือกไปที่กิ่งไม้นั้นเราก็จะพาดเชือกระหว่างสองฝั่งได้แล้ว เราก็จะสามารถใช้เชือกในการข้ามดินถล่มไปได้อย่างปลอดภัยยังไงล่ะ
เย
เย้สำเร็จแล้ว
้สำเร็จแล้ว
เป็นยังไงเด็กๆเข้าค่ายสนุกกันไหม
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยครับ
ถ้างั้นก็กลับกันเถอะ
ครับ
ค่ะ
เด็กๆครับเมื่อเราเจองานที่ยากลำบากไม่สามารถทำสำเร็จได้ด้วยความสามารถของคนคนเดียวแต่คนเรานั้นย่อมมีความสามารถที่แตกต่างกันไปถ้าเรารู้จักสามัคคีและใช้ความสามารถที่แตกต่างกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็จะสามารถทำงานที่ยากลำบากให้สำเร็จลงได้ดังนั้นแม้ว่าคนเราจะมีความสามารถแตกต่างกันนิสัยที่ต่างกันแต่ก็ต้องรู้จักสามัคคีเพื่อฝ่าฟันปัญหาที่ยากลำบากไปด้วยกันนะครับ